สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ครับผม หน้าเขื่อนราษีไศลครับ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาเบิ่งครับ โอ้ย ผักตกจอกแหนครับผม เต็มหน้าเขื่อนเลยครับผม อาญะสินเลยครับผม มาเบิ่งครับ โอ้โห ดูครับ ดู เบิ่งครับผม ได้ซูมเข้าไปเบิ่งครับ โอ้โห นี่ครับ ตรงนี้ครับ น้ำไหลแฮงนะครับ นี่ครับ ตรงปากมูล ปากห้วยนะครับ มาจดกันครับ ห้วยทับทันครับ กับมูลครับ นี่ครับ นี่ครับ ไหลจดกันครับผม นี่ โอ้โห สวะ พวกจอกพวกแหนครับ มาออกันอยู่ปากเขื่อนนะครับ ลงบ่ทันได้ครับ นี่ครับ อาญะเลยครับผม เต็มทั้งหน้าเลยครับ เบิ่งครับ นี่ครับ เขื่อนราษีไศลนะครับ มาครับ เขื่อนราษีไศลครับผม วันที่ 19 นะครับ ของวันพฤหัสนะครับ ของเดือนกันยายนนะครับ เวลานี้นะครับ 7 โมงเช้าครับผม ดูครับ สนมจอกแหนครับ เต็มหน้าเขื่อนราษีไศลเลยครับ ลงบ่ทันได้อยู่ครับผม นี่ครับ ดูครับ โอ้โห เยอะจริงๆ ครับผม นี่ครับ ไป เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอยู่กับเขื่อนเลยครับผม ตอนนี้ผมอยู่ทางหน้าเขื่อนนะครับ มาถ่ายเพื่อนๆ เบิ่งกันครับ เวลา 7 โมงเช้านะครับ ของวันพฤหัสนะครับ วันที่ 19 กันยายนนะครับ 2567 นะครับ